titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ เมื่องานเว่ยป๋อไนท์กำลังจะมาถึง หลายคนอาจสงสัยว่า แล้วไอดอลของเราจะนั่งคู่กับใคร วันนี้พี่ปันก็มีข้อมูลสำหรับที่นั่ง ในงานเว่ยป๋อไนท์มาให้ดูอย่างละเอียด แต่อาจจะไม่กล่าวถึงทั้งหมด เว่ยป๋อไนท์ในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ยังไม่เริ่มขึ้น แต่การค้นหายอดนิยมหลายครั้ง ก็ปรากฏขึ้นแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลังจากการเปิดเผยแผนผังที่นั่งของเว่ยป๋อไนท์ก็ทำให้เกิดการพูดคุยกันอย่างเผ็ดร้อน ในหมู่ชาวเน็ต เพื่อให้รู้ว่ามีดาวหลายดวง ได้รวมตัวกันอยู่ที่นั่น หลายคนบอกว่านี่เป็นวิธีการดูตำแหน่ง และสถานะของคนดังที่มีอิทธิพล ในแวดวงการบันเทิงที่ดีที่สุด ได้อย่างชัดเจนที่สุด หลังจากที่แผนผังที่นั่งถูกเปิดเผย บางคนถูกเยาะเย้ยว่าไม่คู่ควร ในขณะที่บางคนถูกทอดทิ้ง ให้อยู่อย่างโดดเดี่ยว เว่ยป๋อไนท์ซึ่งเป็นที่รู้จักในฐานะ เทศกาลความบันเทิงที่มีชีวิตชีวาที่สุด ในปีนี้ ซึ่งมักจะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี งานเว่ยป๋อไนท์ Ceremony ปีนี้จะเปิดฉากขึ้นในวันพรุ่งนี้ หรือวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ที่เซี่ยงไฮ้ ด้วยการประชาสัมพันธ์แขกรับเชิญรอบที่แล้ว ทำให้เกิดกระแสการพูดคุยกันอย่างเผ็ดร้อน มีเสียงเรียกร้องมากมายจากชาวเน็ต และแฟนๆ อย่างท่วมท้น เว่ยป๋อไนท์ในปีนี้ ได้กลายเป็นปาร์ตี้ความบันเทิงที่ยิ่งใหญ่ และเกรียงไกรที่สุด ในเดือนมีนาคมปีนี้ หลังจากหารือเกี่ยวกับรายชื่อแขกรับเชิญแล้ว แผนผังที่นั่งก็แพร่กระจายบนอินเทอร์เน็ต อีกครั้งอย่างรวดเร็ว ซึ่งก็ได้จุดประกายให้เกิดการพูดคุยกันอย่างดุเดือด บนอินเทอร์เน็ต แฟนๆ จากทุกสาขาอาชีพ ได้กล่าวถึงความสำคัญของที่นั่งไอดอลของพวกเขา จะเห็นได้ว่าสำหรับงานบันเทิงของดารา นอกจากความเย้ายวนใจของดาราแล้ว การจัดที่นั่งก็มีความหมายที่พิเศษมากเช่นเดียวกัน ในความเป็นจริง กิจกรรมในอุตสาหกรรมและแวดวงใดๆ ล้วนให้ความสำคัญกับการจัดที่นั่ง และการจัดอันดับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอุตสาหกรรมบันเทิง และภาพยนตร์ กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ เป็นการยากที่จะแยกแยะความถูกต้องของแผนผังที่นั่งที่โพสต์บนอินเทอร์เน็ต หากเป็นของปลอม แสดงว่าเป็นโฆษณาที่มุ่งร้าย และไม่มีอะไรต้องวิเคราะห์ หากเป็นเรื่องจริง แสดงว่าเป็นรายงานของคนวงใน และถือว่าเป็นอุบัติเหตุในการรักษาความลับ เนื่องจากข้อมูลสำคัญดังกล่าว ไม่สามารถเปิดเผยได้โดยไม่ตั้งใจ ไม่ต้องพูดถึงว่าจะมีการเปิดเผยล่วงหน้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งในความเลวร้ายของแวดวงการบันเทิง มันไม่สามารถถูกแพร่กระจายออกไปได้ เพราะมันได้ทำร้ายจิตใจของแฟนๆ และสำหรับบางคน มันทนไม่ได้จริงๆ มีสิ่งหนึ่งที่ต้องพูดก็คือ เทศกาลภาพยนตร์และโทรทัศน์ที่สำคัญ พิธีการบันเทิงเป็นต้น ทั้งหมดนี้มีความเฉพาะเจาะจงมาก เกี่ยวกับลำดับการเดินพรมแดง และการจัดที่นั่งของแขก ศิลปินดาราคนไหนนั่งตำแหน่งไหน ผู้จัดจะพิจารณาอย่างถี่ถ้วน เพราะที่นั่งที่นี่ไม่ได้เป็นเพียงฟังก์ชันการนั่งเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงสถานะ การแสดงถึงความแข็งแกร่ง และระดับของความนิยมในแวดวงการบันเทิงอีกด้วย ถ้าจัดไม่ดี ก็จะทำให้คนอาจมีการขุ่นเคืองเกิดขึ้นได้โดยง่าย อย่างไรก็ตาม คนดังและคนบันเทิงมักจะไม่กล้ามีปัญหา กับผู้มีพระคุณของพวกเขา และพวกเขาก็จะทนได้ ไม่ว่าที่นั่ง หรือการปฏิบัติที่พวกเขาได้รับ จะอึดอัดมากแค่ไหนก็ตาม ปัจจุบันทุกคนกำลังถกเถียงกันอย่างถึงพริกถึงขิง เกี่ยวกับแผนผังที่นั่ง และเมื่อใกล้ถึงวันดังกล่าว การประกาศอย่างเป็นทางการของดาราที่จะเข้าร่วม ก็เกือบจะเหมือนกัน และการจัดผังที่นั่งในแต่ละวัน ก็เป็นประเด็นสำคัญที่ทุกคนให้ความสำคัญ เช่นเดียวกัน แผนผังที่นั่งของเว่ยป๋อไนท์สามารถสะท้อนความน่าสนใจของพิธีทั้งหมด ได้ในระดับหนึ่ง คุณไม่เพียงแต่สามารถดูอันดับคนดัง ในแวดวงจากผังที่นั่งเท่านั้น แม้แต่การสร้างฉากและรูปภาพที่มีชื่อเสียงในเฟรมเดียวกัน โดยเฉพาะดาราที่มีแฟนซีพีหลายคน จะนั่งด้วยกัน ก็เป็นจุดสนใจของทุกคน และดาราบางคนที่มีความสัมพันธ์ที่น่าอึดอัดใจ จะจัดที่นั่งอย่างไร ก็เป็นจุดสนใจของความสนใจของทุกคนเช่นเดียวกัน เมื่อเร็วๆนี้ ชาวเน็ตบางคนได้เปิดเผยแผนผังที่นั่งสำหรับงานเว่ยป๋อไนท์ปีนี้ แม้ว่าแผนผังที่นั่งจะเป็นเพียงครึ่งเดียว แต่ก็มีรายชื่อของคนดังหลายคนที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก แผนผังที่นั่งแบ่งออกเป็นสามส่วน ได้แก่ พื้นที่โซน A พื้นที่โซน B และพื้นที่บริเวณโซน C ในทั้งสามโซนนี้ พื้นที่ของโซน A จะสำคัญที่สุด จะถูกจัดให้อยู่ตรงกลาง และหันหน้าไปทางเวทีหลัก ซึ่งถือได้ว่าเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุด จากแผนผังที่นั่งที่ถูกเปิดเผย เราจะเห็นได้ว่ามีคนดังทั้งหมด เก้า คน ในแต่ละแถว ในพื้นที่ A แถวแรกก็คือ คนแรก ในแถวนั่ง เอ ศูนย์ หนึ่ง เป็นของเสี่ยวจาน ถัดมาเป็นของหลิวอี้เฟย หวังกัวเฟย หลี่อี้ชุน คาวกัวเหวย จางอี่โม่ หวงเสี่ยวหมิง หูเกอ และหวังจุนไค การกล่าวถึงนี้จะยกเว้นสำหรับสองคนที่เกี่ยวข้องกับผู้จัดและหัวหน้า คนอื่นๆล้วนเป็นดาราใหญ่ทั้งหมด หลี่อี้ชุนและจางอี่โม่อาจกล่าวได้ว่าเป็นตำแหน่งซีหลัก หรือตำแหน่งกลางของแถวแรกอย่างแท้จริง นั่นก็หมายความว่าพวกเขามีความสำคัญและได้รับเกียรติอย่างมากในงานนี้ จางอี่โม่นั้นไม่น่าแปลกใจมากนักสำหรับทุกคน แต่ตำแหน่งของหลี่อี้ชุนก็ทำให้ทุกคนประหลาดใจมากเช่นเดียวกัน ในแถวที่สองของโซน A ก็คือ หุยอิงหง ถงหลี่หยา หวังอี้ป๋อซึ่งนั่งอยู่ในโซน A ที่นั่ง ศูนย์สาม ถัดไปเป็นหยางจื่อ ไช่สวีคุน มาลี หวังหยวน หลิวซือซือ และกงจิน แถวที่สองนี้ก็ถือได้ว่าเป็นดาราที่มียอดการเข้าชม และความนิยมค่อนข้างสูงมากเช่นเดียวกัน ในขณะที่แถวที่สามก็คือ หวังซินหลิง ต้าเผิง เกาเย่ และคนอื่นๆ เมื่อเทียบกับพื้นที่ A แล้ว พื้นที่ B ก็มีความน่าสนใจ และความสนใจก็สูงมากเช่นเดียวกัน แถวแรกของพื้นที่ B ก็คือ เหยาเฉิน หลี่เชียน เกาหยวนหยวน อีหยางเซียนซี เล่ยเจียอิน และหยางมี่ พวกเขาทั้งหมดนั่งด้วยกัน และแถวที่สองก็คือ หม่าเจียฉี ถงเหยา จางรั่วอิน ถังเหยียน หยางอิง และตีลี่เล่อปา แต่ที่น่าประหลาดใจมากที่สุดก็คือ ตำแหน่งของตีลี่เล่อปาทำให้ทุกคนประหลาดใจ เพราะตามที่ทุกคนคาดไว้ก็คือ ตำแหน่งควีนในปีนี้เป็นของเธอ แต่เมื่อได้พิจารณาตำแหน่งของเธอแล้ว ก็ถูกจัดวางไว้อย่างแยบยลเช่นเดียวกัน เธอนั่งอยู่ในเฟรมเดียวกับพี่สาวของเธอ นั่นก็คือหยางมี่ หยางมี่นั่งในโซน B แถวแรกของคนที่เก้า ซึ่งติดกับเซียวจ้านที่นั่งในโซน A แถวแรก ดังนั้น ตีลี่เล่อปาจึงนั่งด้านหลังของหยางมี่และเซียวจ้าน การผสมผสานของชายหนุ่มรูปหล่อและผู้หญิงสวยสองคน บางทีอาจทำให้ทุกคนได้เห็นภาพที่สวยงามในเฟรมเดียวกัน ซึ่งก็เป็นไฮไลท์ที่สามารถดึงดูดความสนใจของทุกคนได้มากขึ้นไปอีก นอกจากนี้ที่นั่งของหวังอี้ป๋อและเซียวจ้านก็สะดุดตามากเช่นเดียวกัน หวังอี้ป๋อนั่งอยู่ในโซน A แถวที่สอง ลำดับที่สาม และเซียวจ้านก็นั่งอยู่ในโซน A แถวที่หนึ่ง ลำดับที่หนึ่ง ซึ่งมันก็ง่ายมากสำหรับแฟนคลับและการถ่ายภาพ และยังทำให้เราได้เห็นพวกเขาตลอดเวลาอีกด้วย และแถวที่สามในพื้นที่ B ถูกยึดครองโดยทำหยุดหลีก อาจกล่าวได้ว่าทั้งหมดนี้เป็นกลุ่มที่เป็นที่นิยมมาก จำนวนคนดังที่เปิดเผยในพื้นที่ C ค่อนข้างน้อย และมีเพียงตำแหน่งอันดับแรกของในแต่ละแถวเท่านั้น ได้แก่ เติ้งเชา อู่เล่ย ซ่งเจีย และปังโบ ตำแหน่งของเติ้งเชาค่อนข้างลำเอียง ซึ่งทำให้ทุกคนประหลาดใจ อาจจะมีเซอร์ไพรส์บ้าง ทันทีที่แผนผังที่นั่งนี้ออกมา ก็เกิดการถกเถียงกันอย่างเผ็ดร้อน ในหมู่แฟนๆในทันที บางคนคิดว่ามันดูสมเหตุสมผล และมันก็เป็นของจริง แต่บางคนก็คิดว่าการจัดที่นั่งของดาราบางคนไม่สมเหตุสมผล ดังนั้นพวกเขาจึงไม่เชื่อข่าวนี้ แน่นอนว่าเราจะสามารถรู้ได้จริงก็ต่อเมื่อถึงวันงานเท่านั้น และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ